ก่อนหน้านี้เราเคยได้รายงานข่าวแพท ณปภาหลุดปากชวนให้สงสัยว่าห่างหวานใจนายตำรวจ นาย ณภัทร ล่าสุดนะคะ เธอก็ออกมาเปิดใจถึงสถานะล่าสุดกับนายตำรวจหนุ่มในราชการเออขออภัยค่ะในรายการดังกล่าวนะคะ บอกว่ายังไม่ใช้คำว่าเลิก ได้คุยกันแล้วว่าในความรู้สึกของแพทเนี่ยอยากให้เบาลง เรายังคุยกันแต่แค่ไม่ได้ใกล้กันเหมือนเดิม เรื่องทั้งหมดแพทจะไม่ต้องมาพูดเลย ถ้าเรสลูกชายไม่หลุดพูดกลางรายการตั้งแต่วันนั้น คือเธอตัดสินใจคบกันเพราะลูกเลือกแล้ว ลูกชอบคนนี้ น้องสาวเป็นคนแนะนำให้รู้จักกัน รู้จักกันได้ไม่นาน เพราะแพททำรายการเกี่ยวกับคนโสด แล้วก็อยากได้หลากหลายอาชีพ น้องก็แนะนำเขาให้มาออกรายการ ก็เลยเหมือนคุยกันต่อเนื่อง จนลูกมาโป๊ะกลางรายการ ก็เลยคิดว่าต้องพูดแล้วล่ะ เพราะคนจะต้องจับผิดเราแน่ๆ เวลาไปไหนมาไหนแพทจะอยู่ตรงนี้ได้ ต้องอย่าโกหก ก็เลยพูดไปเลย และเริ่มมีนักข่าวโทรมาถามในวันลอยกระทง ก็ถือว่าฤกษ์งามยามดีก็เปิดเลยละกัน เปิดปุ๊บปิดปั๊บภายใน หก ชั่วโมงค่ะ เพราะในโลกโซเชียลเห็นก็เลยเป็นหูเป็นตาให้ เพราะระหว่างที่คุยกับเขาอยู่ก็ไม่เคยรู้ประวัติอะไรของเขามาก่อน หลังจากโพสต์เปิดตัวก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมาก ก็เลยปิดก่อน เพราะมีคนส่งข้อมูลมาให้เยอะอะไรยังไง ส่วนเรื่องหลุดพูดกลางรายการและแคปชั่นคำคมที่เธอโพสต์นั้น คนก็ไปตีความหมายว่าเลิกกันแล้ว แต่จริงๆยังไม่ได้พูดคำนั้นนะคะ แค่อยากให้เบาลง ซึ่งการที่แพทเปิดตัวเพราะเป็นการให้เกียรติเขา สถานะตอนนี้ก็คือเบาลงมาหน่อยแต่ยังไม่เลิกค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ